สิบแปดบวกโลกสวยเหมาะเชิญ
ก่อนเนาะ
สิ้นเดือนนี้หนูจะไปทำเลเซอร์ทำหน้า
เลหีไหมกูจะเอา เอาหีทำให้
แม่ไม่ไหวแล้วหน้านุกพังมาก
ไม่เดี๋ยวก่อนแม่แตะไปจิ้มให้ สัตว์
<laughs> แม่มันไม่ได้
ไม่ต้องมาไม่แตะ มึงอย่าพูด
แม่นุกต้องสวย
หยุด no no กูสวย no no
เพราะทุกวันนี้ เพราะทุกวันนี้ที่นุกได้เงินอ่ะเพราะความสวย
สวยดิสัตว์
ไม่งั้นเดี๋ยวผัวนุกไม่รักเนี่ยผัวนุกจะมา
ช่างคนพ่อคนแม่ผัวมึง
ผัวนุกจะมาหานุกมาเห็นนุกสภาพเนี้ยมันเลิกกับนุกแน่ๆเลย
ช่างแม่มึงผัวมึงไม่ใช่ผัวกู
แล้วมันจะขอแต่งงานนะ
เอาเลยลูกไปทำเลยแล้วก็แต่งเลยพอแต่งเสร็จแล้วกูจะจัดงานศพให้งาม
แม่ แม่เป็นคนที่ไม่เคยที่จะเข้าใจลูกสาวเลยอ่ะ
โอ้โหลูกสาวเหี้ยเอ้ยควยควยเท่านี่
เอาอีกแล้ว
สัตว์
แม่หนูจะไปเลเซอร์หน้าทำผิวเข้าคอร์ส
เข้าหีเข้าแตก
ก็สิ้นเดือนนี้กะว่าให้แม่เงินครึ่งนึงนะ
No way no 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 no
ให้แม่ ให้แม่ห้าพัน
no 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 no
หนูขอไปทำหน้า
ten thousand โอเคโอเคโอเค ten thousand โอเค
อ้ายแม่
give for me ten thousand
หนูอยากจะไปเลเซอร์หน้า
no no ten thousand how much
กดสิว มาร์คทองคำ
no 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 no
เข้าสปา พูดเรื่องเงินนี่ไม่ได้จริงๆนะแม่ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายนะคะนิสัยคุณแม่เท่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ไอ้นก เวลากูพูดกับมึงเถียงกับมึงกูด่ามึงกรุณาอย่าถึงนั้นเพราะแฟนคลับเขาเข้าใจกูว่ากูเป็นคนที่ด่าไม่เป็น แม่เป็นคนที่พูดเพราะ นะ ไม่เคยด่าลูก
แม่กินปูก่อนปะ กินปูแล้วก็หยุดพูดละ นี่นุกวันนี้นุกกี้ก็มาซื้อปูนะคะ ปูมาตัวใหญ่ๆคุณแม่
ปูเหี้ยอะไรกูซื้อมาไอสัตว์
โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำหอยดองนะคะ วันนี้หอยดองเมนู เดี๋ยวคลิปชวนชิมจะอยู่ในรอบหน้านะคะ ติดตามชมนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวรอให้คุณแม่ เอ่อจัดสำรับข้าวก่อนนะคะนุกกี้ตั้ง
อ๋อเข้าใจนะรอให้แม่จัดสำรับข้าวนึกว่าจะจัดให้แม่แดกเป็นไงแฟนคลับทุกคนฟังนะ ฟังนะ ที่มันพูดดิถูกหรือผิดที่แม่พูดอะไม่เคยว่าไม่ถูก
แม่
ทุกระเบียบนิ้วได้ยินไหม ให้แม่จัดสำหรับข้าว ให้ลูกกินโอ้โหสุดยอด
โอเคค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ